หม่ำพูดถึงน้องสาวแววจ๊กมกค่ะ เรียกได้ว่าตลกชื่อดังอย่างคุณหม่ำ ตอนนี้ชีวิตแฮปปี้ลงตัวสุดๆไปเลยแล้วค่ะ เพราะว่ามีครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นมากๆ มีหลานสาวตัวน้อยคอยมอบความสุขให้ กับล่าสุดนี้นะคะ หม่ำได้เล่าช่วงชีวิตของคุณแววจ๊กมก น้องสาวมาเล่นตลก ตอนนั้นเนี่ยพาไปเล่นตลก คือถ้ามันเชื่อฟังจะกลายเป็นตลกพี่น้องที่โคตรฮาเลย หม่ำเคยไปขอตังแววยี่สิบบาทตอนแม่น่ะท้องเอ็ม มันบอกว่าก็ไปหางานทำสิ พอน้ำตาร่วงตั้งแต่นั้นก็ไม่เคยขอมันอีก หม่ำร่ำไห้แล้วต่อว่าพอเห็นหน้ามันไม่มีที่ไป มันถือกระเป๋าบอกว่าขออยู่ด้วย ก็บอกอยู่เลย มันก็อยู่เกือบสองปี มันก็ดีขึ้น หน้ามันขาวขึ้นสดใสขึ้น พี่สะใภ้ก็พาไปซื้อครีมมาบำรุงหน้าให้ และเจ็ดวันก่อนมันจากไป มันนวดให้พ่อ บอกพี่อย่าเพิ่งเป็นไรไปนะ ให้ฉันไปก่อน ทำหน้าให้ฉันสวยๆนะวันที่แววจากไป พอโทรแจ้งพิสูจน์หลักฐานมา แล้วนั่งอยู่กับมันเป็นชั่วโมง คิดถึงที่ต่อว่ามัน เตือนมัน คิดถึงที่มันหิ้วกระเป๋าเข้ามาพ่อก็นั่งร้องไห้ มันเกเร สุดท้ายมันก็น้องเรา ตัดกันไม่ขาด ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่นั่นของคุณหม่ำเองเปิดเผยค่ะ